รวมพระคาถาแก้คุณไสยมนต์ดำและถอดถอนคุณไสยต่างๆ พระคาถาแก้คุณไสยและถอดถอนคุณไสยมีดังต่อไปนี้ พระคาถาป้องกันตัวป้องกันคุณไสยต่างๆ พระคาถานี้ให้ใช้เสกภาวนาป้องกันตัวหรือเสกข้าวกินเสกน้ำกินป้องกันหรือภาวนาก่อนนอนเวลาต้องไปพักแรมตามสถานที่ต่างๆป้องกันการรบกวนจากวิญญาณร้ายหรือเสนียดจันไร ป้องกันภูตผีปีศาจและการกระทำทุกชนิดที่ใช้อำนาจอวิชชาและวิญญาณร้ายมาทำลายเราไม่ได้เลย ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า พุทธังกันตังธัมมังกันไป สังฆังกันอยู่ปิตตะระปิตตะลังกันสังกันเวกันอุดกันปิด กันนะกันในกันคุณกันใส กันเสน่ห์เล่ลมกันผีทั้งกลมกันลมพระพายกันคนชิบหาย คนตายไม่ดีกูจะกันฝูงผีมายีมายากันคุณกัญญา อักขระอักษรสามสิบสองตัวอรหังสวัสดีสิทธิสวาหะ พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาป้องกันตัวป้องกันการกระทำย่ำยีจากคุณไสยและภูตผีทั้งปวงได้ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธธัมโมสังโฆ อะปะลายนะมะอะอุกูจะกล่าวประกาศสิทธินราชะนะถอดนะถอนคุณไสยเสนียดมนต์ร้อนอาถรรพ์จงวินาศมะละหังมะละโหมปะทะวิปะทังโท ลิต่ำมาลายขอให้มอดไหม้ตาบสิ้นทุลี นครโมคายพุทธทำลายทาวินาศยะขาดกระเด็นอาคมเข็นอย่าได้อยู่อิติปิโสภควาเสื่อมฤทธิ์เสื่อมกูสหัสกาลังอะระหังจงมาลายนะหักนะโค่นนะโยนลงดินกูถอนกูฝังกูทำลายสิ้นปะจะมหาราชาสัพพะเสนียดเสื่อมสิ้นเดชะพระพุทธบารมีพระธรรมพระสงฆ์หนุนนำวินาศสันตุ